I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนู แกงผักสะเดาฝรั่งนะคะทุกคน แกงครั้งที่สองนะคะทุกคนจ๋า นี่ ตอนที่สองของป้านุชนะคะ วันนี้ไม่ใส่หมูนะคะทุกคน วันนี้ป้านุชจะใส่กึ๋นนะคะทุกคนจ๋ายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ ซื้อมาเป็นกิโลแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นประมาณครึ่งกิโลนะคะ50 กรัมเนาะ ครึ่งกิโล กึ๋นไก่นะคะทุกคนป้านุชจะเอามาแกงกับ ผักสะเดานะคะ สะเดาก็เยอะเลยนะคะทุกคนวันนี้แกงหม้อใหญ่เลยนะคะทุกคนจ๋ากินคนเดียวแต่ว่าแกงเสร็จแล้วป้านุชก็จะแช่แข็งไว้มั่งนะคะทุกคน เวลาป้านุชอยากจะทานเรื่องไงป้านุชก็จะเอาออกมาทานทีหลังเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะคะพริกแกงซื้อมาจากบ้านนะคะเนี่ย ป้านุชได้ซื้อมาจากบ้านหอมมาก อันนี้ก็เป็นปลาร้านะคะทุกคนปลาร้านะคะอันนี้ก็ชูรสเนาะเป็นชูรสนะคะทุกคน ใส่ชูรสด้วยปลาร้าด้วยแล้วก็กะทิกล่องนะคะ ยี่ห้ออร่อยดีนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะป้านุชจะใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวป้านุชจะทำแบบหม้อใหญ่เลยนะคะทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเวลาป้านุชแกงเดี๋ยวป้านุชจะทำให้ดูนะคะทุกคนจ๋าเพื่อนๆจ๋า ตามมาชมเลยนะคะ คน ตอนนี้ป้านุชก็จะผัดพริกนะคะทุกคน ป้านุชจะผัด พริกแกงนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ก็จะมา แกง สะเดาฝรั่งนะคะทุกคน ป้านุชก็จะผัดพริกก่อนนะคะ ผัดพริกให้หอมหอม พอผัดพริกแล้วเดี๋ยวป้านุชก็ผัด ปลาร้าต่อนะคะ นี่ พอผัดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวป้านุชก็เอา กึ๋นไก่นะคะทุกคน ก็เอามาผัด รวมกันนะคะทุกคนจ๋า นี่ก็พอหอมๆนะคะเดี๋ยวเบาก่อนนะ เลข6เนาะ จะแรงไป รู้สึกจะฉุนแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นพริกเป็นสะเดาฝรั่งอันนี้เป็น กึ๋นไก่นะคะทุกคนนี่ ป้านุชล้างแล้วก็หมักไว้นะคะทุกคนจ๋ากึ๋นไก่ หมักไว้เลยนะคะให้เครื่องมันเข้ากันนะคะทุกคนป้านุชจะหมักก่อนเนาะเหมือนคล้ายๆหมักแล้วทอดอะแต่ป้านุชจะเอามาผัดกับพริกนะคะ คนจ๋า ป้านุชก็ได้หมักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ เนี่ย หมักได้1 ชั่วโมงเดี๋ยวป้านุชจะเอาไปผัด ไก่ผัดกึ๋นไก่อะแล้วก็ผัดปลาร้า หน้าตาเดี๋ยวก็จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ดูนะคะทุกคน จะหน้าตาเป็นยังไงวันนี้ใช้หม้อใหญ่นะคะทุกคนจ๋า นี่ป้านุชใช้หม้อลูกใหญ่เลยนะคะ <laughs> กินหลายวันนะคะทุกคนถ้ามาเหลือเดี๋ยวป้านุชก็จะใส่ ตู้แช่แข็งไว้เนาะเดี๋ยวป้านุชจะทำให้ดูนะคะทุกคนจ๋า รอชมต่อนะคะตอนนี้ป้านุชก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แกงผัก สะเดาฝรั่งของป้านุชนะคะ กับกึ๋นไก่นะคะทุกคนนี้นะคะ ตอนก็จะใหญ่ๆแบบนี้เนาะ จะเคี่ยวให้ยุ่ยๆหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชกินคนเดียวนะคะทุกคน แฟนป้านุชไม่เป็นนะคะก็ทานไม่เป็นเนาะ <laughs> นี่ ตอนนี้กำลังเดือดป้านุชก็จะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณสัก20 นาทีนะคะ ให้กึ๋นไก่เขายุ่ยหน่อยเนาะ <laughs> เป็นอันเสร็จพิธีนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชก็ วันนี้ก็จะตักทานด้วยนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ จะเก็บแช่ตู้แช่แข็งไว้นะคะ เพื่อกินวันหน้าเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ ทุกคน